โอเคสวัสดีทุกคนครับวันนี้อยากจะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมสุขภาพสร้างสุขภาพนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณหมอเก่งพงศ์นะครับท่านแนะนำตัวเลยดีกว่าหมอ
ครับสวัสดีครับก็ผมนะครับชื่อนายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอดุลสันตินะครับผมเป็นอายุรแพทย์แล้วก็เป็นผู้อำนวยการและเป็น
อืม
ซี อี โอ ของโรงพยาบาลผู้สูงอายุและศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเชส
อืม คุณหมอมาช่วยให้ความรู้กับผมนะครับเพราะคุณหมอเองก็ใช้ดนตรีคลาสสิกกับคนไข้แบบในโรงพยาบาลโอเคประโยชน์ต่อไปนะครับของการฟื้นฟูสุขภาพพัฒนาสุขภาพให้ดีตลอดชีวิตนะครับโดยใช้ดนตรีช่วยนะครับข้อนี้กระตุ้นความจำนี่บางบางคนก็มีปัญหาเรื่องของความจำนะครับบางคนอายุมากขึ้นก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของโรคอัลไซเมอร์เรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยคุณอาจจะคิดว่าดนตรีมันช่วยไม่ได้แต่เดี๋ยวให้คุณหมอพูดดีกว่า
เพราะว่าความจำเนี่ยมันเป็นสิ่งยอดปรารถนาแล้วของทุกๆคนเลยนะครับเราอยากที่จะมีอายุที่มากขึ้นนะครับความจำยังเรายังดีใช่ไหมครับสมองเรายังดีเรายังคิดได้เรายังจดจำอะไรได้อย่างแม่นยำเนี่ย
นะครับ อืม อืม อืม
เป็นสุดยอดปรารถนาของมนุษย์เลยทุกคนนะครับแต่ว่าบางทีแล้วเนี่ยมันก็อาจจะยากที่จะ
อืม อืม
เออมันก็คงไว้ถ้าเกิดว่าเราไม่ทราบเทคนิคอะไรบางอย่างที่จะทำให้คงมันเนี่ยคงไอ้คอมพิวเตอร์ที่มันติดตัวมาเราตั้งแต่เกิดเนี่ยให้มันยังได้สามารถที่ใช้งานได้ดีแล้วก็สามารถที่จะมีพลังที่จะจดจำสิ่งใหม่ๆหรือว่าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็จริงๆเนี่ยไอ้คำว่าความจำเสื่อมนะครับมันจะมีคำภาษาอังกฤษที่ใช้คำว่า dementia
อืม
นะครับก็เป็นภาษาอังกฤษทั่วไปที่เราพูดหมายถึงว่าโรคที่สูญเสียความจำไปในระยะสั้นนะครับแล้วก็ระยะยาวในอนาคตแต่ว่าโรคอัลไซเมอร์ก็จะเป็นคำที่เราติดหูถูกไหมครับที่เรามักจะได้ยิน
อืม อืม อืม
โรคความจำเสื่อมโรคอัลไซเมอร์มันต่างกันยังไงนะครับโรคอัลไซเมอร์มันเป็น subset หรือว่าเป็นสมาชิกของ โรคความจำเสื่อมที่เป็นภาพรวมใหญ่นะครับแต่ว่าการที่เราเนี่ยจะป้องกันนะครับหรือว่าการที่เราจะเตรียมตัวความพร้อมนะครับมีกิจกรรมอะไรที่ทำให้เรา
อืม
บูสต์สมองเนี่ยให้ดีอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนี่คงจะเป็น key ที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับจริงๆนะหมออยากจะแตะทฤษฎีนิดหน่อยนะครับในแง่ของว่าเราจะความจำดีได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องมีสมาธิที่ดีก่อน
อืม อืม
เพราะนี่มันเป็นวงจรของการจำของมนุษย์ในทุกๆคนนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราสนสนใจที่จะจดจำอะไรเนี่ยเราจะตั้งใจฟังถูกไหมครับเราจะค่อยๆเก็บข้อมูลแล้วก็มันจะจำเข้ามาได้โดยอัตโนมัตินะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีสมาธิเลยนะครับหรือว่าเราไม่จดจ่ออะไรเลยเนี่ยสิ่งที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะแปะอยู่ที่สมองเราผ่านหูเราก็จริงแต่ว่ามันก็จะหลุดไปนะครับอย่างเช่นเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเรา
อืม อืม อืม
มีคุณแม่บอกให้เราไปทำนู่นทำนี่แต่เราไม่ได้สนใจฟังเนี่ย
อืม
ก็จะได้ยินเฉยๆแต่ว่า
เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา
เออประมาณนั้นจะเป็นภาษาโบราณแต่ว่าจริงๆเราไม่สามารถที่จะจดจำได้ว่าสิ่งที่มีคนพูดมาเนี่ยเขาหมายถึงอะไรเขาต้องการให้เราทำอะไรถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นกลไกหนึ่งของความจำที่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยคือเราต้องมีสมาธิที่ดีก่อนนะครับแต่การที่มีสมาธิที่ดีเนี่ยดนตรีช่วยได้มากๆเลยนะครับดนตรีที่
<laughs> อืม อืม อืม
มันจะทำให้ผู้สูงวัยเองหรือว่าคนเราเนี่ยยังสมาธิที่ยังทำงานกันอยู่เนี่ยที่จะมีสมาธิดีๆมันช่วยกระตุ้นความจำได้เนี่ยก็เพราะมันผ่านกลไกของตรงนี้นะครับที่ทำให้ดนตรีอะไรก็ตามที่ทำให้สมาธิเราดีเนี่ยก็จะเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยที่ทำให้ความจำเราดีตามไปด้วยนะครับก็เป็นประเภทดนตรีอย่างนี้จะคุยกันว่าประเภทดนตรีที่มันนุ่มๆทุ้มๆนะครับหรือว่าเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอเนี่ยเช่นดนตรีแคนนอนอะไรที่ที่อาจารย์ชอบแนะนำเนี่ยเป็นดนตรีที่พิเศษมากเลยมันทำให้สมองของเราเนี่ยอยู่ในภาวะที่ stable นะครับแล้วก็พร้อมที่จะ concentrate นะครับพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่อยู่ตลอดเวลา สมาธิดีปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นทำให้ความจำเนี่ยดีขึ้นตามไปด้วยอย่างที่อย่างที่อาจารย์แนะนำอยู่เป็นประจำ
อืมเรื่องเรื่องนี้เนี่ยผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยแล้วกันเรื่องเรื่องผมศึกษาเรื่องนี้มาตั้งแต่อายุสิบสามแล้วนะเพราะว่าผมชอบดนตรีคลาสสิกมาตั้งแต่อายุสิบสามใช่ไหมเสร็จแล้วก็ตอนนั้นก็แบบว่าเป็นนักเรียนที่ดีด้วยนะก็พยายามอยากจะเฮ้ยเอาเพลงคลาสสิกมาเอ่อช่วยแล้วก็แบบพอดีไปอ่านงานวิจัยโอ้โหตอนนั้นกี่ปีแล้วอ่ะสามสิบกว่าปีแล้วคนไทยยังไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เลย เอ่อตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เรื่องแต่ผมเอามาเผยแพร่เยอะขึ้นคนรู้จักมากขึ้นเพลงบาโรกเพลงไอ้อัลบั้มที่โฟกัส meditation อะไรพวกนี้เนี่ยเพลงที่ผมมานำเสนอเนี่ยคนไทยได้ประโยชน์ไปเยอะเลยนะครับเอ่อ เรื่องนี้ผมเนื่องจากผมเป็นผู้เชี่ยวชาญผมจะรู้เลยว่าต้องเป็นเพลงไหนนะเหมือนผมเป็นเภสัชจ่ายยาให้เลยวันนี้เป็นเป็นจ่ายยาให้เลยว่าโอเคคุณหมอให้โจทย์มาละผมต้องจ่ายยาให้ มันจะต้องเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะเป๊ะเลยแต่ว่ายาของเราไม่มีพิษไม่มีภัยมันไม่ผ่านตับไตไส้พุงมันมีแต่ของดีอ่ะเข้าใจแต่มันเปลี่ยนได้ผลชะงัดเดี๋ยวผมจะอ่านบางบางตอนจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ชื่อว่าดนตรีเป็นยาวิเศษหนึ่งร้อยประโยชน์ของดนตรีต่อสุขภาพต่อสมองต่อจิตใจและต่ออารมณ์สี่อย่างนะครับมันโคตรมหัศจรรย์นะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่คนมองข้ามโอเค ข้อเก้าประโยชน์ที่เก้าคือช่วยผู้ป่วยอัลไซเมอร์นะครับช่วยผู้ป่วยอัลไซเมอร์ งานวิจัยก็บอกว่าผู้ป่วยอัลไซเมอร์มีพัฒนาการด้านมิติสัมพันธ์ดีขึ้นหลังฟังเพลงที่ว่าโมซาร์ทเปียโนโซนาต้านะครับ ซึ่งชุดเพลงนี้ผมก็จัดไว้ให้ด้วยในอัลบั้มชุดหนึ่งนะครับไว้จะแนะนำให้ ถ้าใครสนใจ โมซาร์ทเปียโนโซนาต้าที่ถ้าคุณอยากจะไปหาเนี่ยโอ้โหมันจะคงจะต้องหากันวุ่นวายพอสมควรเลยจัดไปเป็นชุดให้เลยผมจ่ายยาไปให้เลยนะครับ อ่าแล้วก็มีประโยชน์บางอื่นอย่างอื่นที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการ boost memory นะครับ อ่าประโยชน์เช่น ข้อสิบห้ากระตุ้นสมองส่วนที่เสียไปภาษาอังกฤษเรียกว่า brain injury therapy brain injury therapy ดนตรีช่วยให้สมองของผู้ป่วยโรคอัมพาตฟื้นตัวได้นะครับอันนี้ก็มีนักวิจัยจากประเทศแคนาดาได้ศึกษาของผลของดนตรีต่อผู้ป่วยอัมพาตโดยให้ผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตเฉียบพลันฟังเพลงที่ชอบระหว่างรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลผลที่ได้นับ ผลที่ได้นับว่ายอดเยี่ยมมากเนื่องจากผู้ป่วยมีความจำและอารมณ์ดีขึ้นอย่างมากนะครับโอเค ต่อไปมีอะไรอีกข้อยี่สิบเจ็ดข้อยี่สิบเอ็ดนะครับจากจากหนังสือเล่มนี้พัฒนาความจำคือ improve memory การฟังดนตรีช่วยพัฒนาสมาธิและความจำทำให้สอบได้คะแนนดีขึ้นนักศึกษาแพทย์สี่สิบคนถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งฟังดนตรีคลาสสิก ที่เรียกว่าเปียโนโซนาต้าของโมซาร์ทนะครับเป็นเวลาสิบห้านาทีส่วนอีกกลุ่มไม่ฟัง แต่ให้พักผ่อนสิบห้านาทีก่อนทำสอบ ปรากฏว่ากลุ่มที่ฟังดนตรีมีความจำระดับสูงกว่าและทำคะแนนสอบได้มากกว่า ว้าวโอเคก็อันนี้เป็นคร่าวๆ
ผมผมน่าจะได้ข้อเอ่อข้อมูลนี้ก่อนที่จะเรียนจบหมอนะครับ
<laughs> นี่นี่เป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณสังเกตไหมว่าเอ่อตอนที่ผมเริ่มฟังเพลงคลาสสิกเนี่ย
ครับ
ตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยคนที่สนใจเพลงคลาสสิกส่วนใหญ่เป็นพวกหมอหรือวิศวะ
ครับ
คนที่แบบว่าใช้สมองเยอะๆคนที่แบบว่าถือว่าได้ความจำดีอ่ะคือสอบสอบได้เกรดดีอะไรแบบเนี้ยพวกเนี้ยทั้งนั้นเลยที่เป็นที่ที่ชอบเพลงคลาสสิกคุณสังเกตดิใช่ไหมแต่ว่า
ครับ ครับใช่
ส่วนใหญ่คือคนมีภาพมีมีมีภาพจำคนเพลงคลาสสิก
เป็นผู้ร้าย
แบบเออใช่ใช่อยู่ในหนังจะเป็นพวกเนี้ยลูกผมยังพูดเลยเมื่อวานนี้เองลูกผมยังพูดเลยเออ
หนังหนังฮอลลีวูดใช่ไหมครับที่ว่าจะอ่ามีเป็นคนมีฐานะแล้วก็ฟังเพลงคลาสสิกแต่ว่าขี้โกงเป็นผู้ร้าย
ใช่ ใช่ใช่เป็นตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยคือคนก็จะจำว่าเออเป็นใครไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวนะฝรั่งด้วยฝรั่งก็ยังคิดว่าเออพอเพลงเอาละเพลงโอเปร่าขึ้นมาละโอเคผู้ตัวร้ายแม่งฟังโอเปร่าอยู่กำลังวางแผนฆ่าซูเปอร์แมนกำลังวางแผนฆ่า คนโน้นคนนี้ใช่ไหมโกงเงินชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็คนจะชอบคิดผิดๆว่าเออดนตรีคลาสสิกมันไม่ใช่ฉันแต่จริงๆถ้าคุณลองได้ลิ้มรสนะถ้าคุณลองได้ฟังนะโอ้มันเป็นอะไรที่สุดยอดอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบ เออ มันรับใช้คุณได้เยอะ
จริงจะใช้ว่าเสพน้ำทิพย์ก็คงแบบเหมือนดื่มน้ำทิพย์ก็คงจะไม่ผิดนักนะครับคือดื่มคือฟังแล้วมันเย็นอ่ะฟังแล้วมันรู้สึกว่าเออมัน
เออ ใช่
calm down มัน relax มันพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่มันพร้อมที่จะมีจินตนาการใหม่ๆนะผมใช้คำนี้เลยเพราะว่าจริงๆคือผมเสพมาตลอดอะในช่วงประมาณสักสี่ห้าปีที่ผ่านมาที่มาสนใจจริงๆจังๆนะครับแล้วก็ทำให้เอ่อเกิดผลลัพธ์ที่ดีด้วย
ใช่ ใช่ อืม อืม ใช่ อืม อืม อืม
ในแง่ของสุขภาพแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว
ว้าวอันนี้อันนี้คือสิ่งที่คุณหมอพูดมาเนี่ยผมผมผมเรียกว่ารู้อยู่แล้วแล้วประสบมากับตัวเองตั้งแต่เด็กเลยนะคือพอฟังดนตรีคลาสสิกแล้วโอ้โหเรารู้สึกว่าเราอยู่ในคลื่นที่มันสูงอ่ะคลื่นที่มันพร้อมที่จะ
ครับ อืม
attract ดึงดูดสิ่งดีๆอันนี้พูดในเรื่องจิตวิญญาณแล้วนะพูดในเรื่องคือตัวผมเองประสบมาตั้งแต่เด็กพอฟังดนตรีคลาสสิกพออยู่คนเดียวฟังเพลงคลาสสิกรู้สึกว่าโอ้โหคิดอะไรแม่งก็คิดได้ creative สร้างสรรค์ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยคุณผมเป็นผมบอกได้เลยผมประสบความสำเร็จถึงวันนี้ได้เป็นเพราะเพลงคลาสสิกผม confirm เพราะว่า คลื่นสมองของเราเนี่ยมันจูนกับสิ่งดีๆเข้าใจป่ะ
ใช่
เวลาเวลาเราฟังเพลงคลาสสิกคลื่นสมองเราจูนกับ สถานการณ์ดีๆคนดีๆแล้วก็เรื่องดีๆในชีวิตเราจะไม่ค่อยจะแบบสนใจเรื่องขยะเข้าใจป่ะเรื่องข่าวลบๆเรื่องอะไรที่ไม่อยู่ในทีวีไม่อยากไม่สนใจไม่อยากดูแล้วอ่ะ
จริงกับอัจฉริยะด้วยอย่างที่อาจารย์ว่าเพราะว่าแบบคนที่แต่งเพลงคือเขาก็ได้รับ
นั่นแหละเออใช่
message จากจากสวรรค์เนี่ยก็ตามเนี่ยที่มัน
อืม
ถ่ายทอดมาให้เขาบรรเลงดนตรีได้ถูกไหมครับก็เหมือนกับว่าเราได้
อืม
connect กับพลังยิ่งใหญ่อะไรบางอย่างด้วยนะครับก็ทำให้จริงผมมาถึงจุดเนี้ย
ใช่
ก็ในทุกวันเนี้ยที่มีได้ทุกอย่างเนี่ยก็เพราะว่าส่วนหนึ่งคือผมคิดเหมือนกับว่ามันเป็นจากสมองแล้วก็เพลงคลาสสิก
อืม
นะครับ
ว้าว
ครับ
เนี่ยได้รับ confirm จากคุณหมอนี่จริงๆเพิ่งเพิ่งรู้นะเนี่ยเพิ่งเขาฟังจริงๆพูดคร่าวๆให้ฟังแต่วันนี้พูดดีมากเลยพี่ขอบคุณมากเลย
ครับ ครับ
อันนี้แบบว่าพูดแบบจริงใจเนี่ยไม่ได้เซ็ตไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยน้องพูดอันนี้นะเว้ยน้องเอ้ยอันนี้นะเว้ยต้องต้องแตะจุดนี้นะเว้ยไม่ไม่ได้แบบนั้นเลยนี่แบบธรรมชาติเลย
ใช่ ครับ เพราะว่าจริงๆคือมันพอมันเป็น inner มันประสบเนี่ยมันมันพร้อมที่จะพูดอยู่แล้วมันมีประสบการณ์ตรงแล้วก็จริงๆนั่นแหละเออผมรู้สึกดีใจนะที่เอาเพลงคลาสสิกมาที่
อืม อืม อืม
เอ่อคนป่วยหรือว่าคนเจ็บเนี่ยเขามีความทุกข์ยากอยู่แล้วเขาไม่อยากจะได้ยาอะไรเพิ่มอย่างอย่างที่เราคุยกันเนี่ยพอเขาได้น้ำทิพย์อะไรบางอย่างมันเข้ามามันช่วยเขาเนี่ยทุกคน happy หมดนะครับแล้วก็สิ่งที่ดีก็ตกกับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย
อืม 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 อืมอืมโอเคเยี่ยม โอเค